แม่พริ้งผู้ใจบุญตอน คนตายขายคนเป็น ก่อนงานเทศกาลสงกรานต์ปีหนึ่งมีการทำศพแม่เนยเมียกำนันรำที่วัดข้างบ้านแม่พริ้งงานนี้ชาวบ้านร่ำลือกันมากว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งทีเดียว เพราะกำนันรำนอกจากจะเป็นคนมีฐานะมั่งคั่งในละแวกบ้านนั้นแล้วยังเป็นคนมีหน้ามีตา ผู้คนรู้จักเคารพนับถือมากเพราะเป็นผู้ปกครองคนในตำบลที่แม่พริ้งอยู่ พวกข้าราชการอำเภอและจังหวัดจะมาร่วมประชุมเพลิงศพในวันงานมากด้วยกัน ที่แม่พริ้งรู้เพราะทิดแก้วซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกำนันรำเล่าให้ฟังว่า งานศพแม่เนยคราวนี้กำนันรำแกแจกการ์ดกว่าห้าร้อยต้องตั้งโรงครัวที่วัดถึงสามวันเริ่มตั้งแต่วันตั้งศพวันหนึ่งวันเผาวันหนึ่ง และอีกวันคือวันฉลองธาตุเฉพาะวันเผาตอนเพลต้องเลี้ยงพระกว่าร้อยรูปและมีแจงร้อยด้วยนอกจากนี้ยังมีมหรสพหลายอย่าง ทั้งลิเกประชันกับลำตัดและหนังญี่ปุ่นด้วยตลอดสามคืนทีเดียว แม่พริ้งได้รับการเชิญเผาศพด้วยแต่ในวันตั้งศพนั้นแม่พริ้งไม่ได้ไปร่วมงานเพราะถือว่าไม่ได้มีการทำบุญทำทานอะไรในวันนั้น เพียงแต่วันตั้งศพเท่านั้นแม้แม่พริ้งไม่ได้ไปที่วัดแม่พริ้งก็รู้ได้ว่างานนี้ต้องเป็นงานใหญ่มาก เพราะก่อนเพลตอนยกศพตั้งได้ยินเสียงพลุจากวัดดังสนั่นหู พร้อมกับได้ยินเสียงพิณพาทย์มอญประโคมศพอย่างถนัดถนี ตอนหัวค่ำของคืนวันนั้นมีเรือพวกชาวบ้านใกล้ๆผ่านบ้านแม่พริ้งเพื่อไปดูมหรสพไม่ขาดระยะแม่พริ้งนอนไม่หลับเพราะเสียงพิณพาทย์ซึ่งบรรเลงรับลิเกดังลอยตามลมมาจนครึ่งคืนกว่าจนกระทั่งลิเกเลิกและลำตัดยังแสดงต่อไปเพราะเล่นตลอดคืน ได้ยินเสียงลูกคู่ร้องและคนดูฮาเฮกบขันคารมลำตัดเป็นระยะระยะยิ่งตอนดึกค่อนรุ่ง ผู้คนซึ่งกลับจากวัดพายเรือผ่านหน้าบ้านแม่พริ้งคุยกันเอะอะตลอดเวลากว่าแม่พริ้งจะหลับได้เกือบสว่าง เช้าวันนั้นแม่พริ้งตื่นนอนรู้สึกโผเพผิดปกติเพราะนอนน้อยกว่าธรรมดา เมื่อทำการงานประจำวันเล็กๆน้อยๆรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วแม่พริ้งก็แต่งตัว แก้เชือกเรือพายเรือจากบ้านไปถึงท่าวัดผูกเรือเก็บพายเรียบร้อยคิดว่าก่อนจะไปบนศาลาเพื่อนำเงินไปช่วยทำบุญกับกำนันรำควรจะไปหาหลวงตาแสงเพื่อขอยาลมจากท่านมารับประทานสักห่อ ฉะนั้นเมื่อแม่พริ้งขึ้นจากท่าน้ำจึงเดินเลาะลัดไปกุฏิหลวงตาแสง ซึ่งอยู่ริมสระน้ำหลังโบสถ์ต่างหากจากกุฏิพระรูปอื่นๆไป ก่อนที่แม่พริ้งจะถึงกุฏิหลวงตาแสง มีพวกคนช่วยงานกำนันรำสวนทางมาจะไปโรงครัว แบกเนื้อหมูเป็นขาขาเพื่อนำไปทำอาหารที่โรงครัว แม่พริ้งดูกิริยาของคนเหล่านั้นรู้ได้ทันทีว่ามีการฆ่าหมูกันเพื่อเลี้ยงพระเลี้ยงคนที่ในวัดนี้นี่เอง โดยมีผู้เอามาฆ่าที่หลังโบสถ์ข้างกุฏิหลวงตาแสง แม่พริ้งเข่าอ่อนแทบจะเดินขึ้นกุฏิหลวงตาแสงไม่ไหวนึกอนาถใจเป็นกำลังว่าวัดเป็นสถานที่ควรอภัยชีวิตสัตว์ทั้งหลาย เพราะนกกาเป็ดไก่ที่อาศัยอยู่ในเขตวัดจักต้องได้รับความคุ้มครองไม่ควรที่คนจะมารังแกและทำร้าย แม้โคกระบือที่ใช้งานไม่ได้แล้วเจ้าของเขานึกถึงคุณที่มันเคยรับใช้มา ฆ่าไม่ลงจึงเอามาปล่อยในวัดได้อาศัยอยู่ในที่ที่ไม่มีใครทำอันตราย แต่ทำไมงานนี้จึงต้องเอาสัตว์เป็นๆมาฆ่าในวัดเพื่อใช้เนื้อเป็นอาหารถวายพระและเลี้ยงคน พอขึ้นกุฏิหลวงตาแสงเห็นมีคนคุยกันอยู่กับท่านหลายคนแม่พริ้งจึงนั่งอยู่ข้างๆบันได แล้วนึกถึงเรื่องเก่าต่อไปอีกว่า คนที่มาฆ่าสัตว์ในวัดนี้ช่างใจคอเหี้ยมโหดอย่างถึงขนาด จริงอยู่สัตว์จำพวกไก่เป็ดหมูเหล่านี้ที่เลี้ยงกันไว้เพื่อประสงค์กินเนื้อกินไข่ก็ตามแต่เมื่อจะฆ่ามันก็ไม่ควรจะนำมาฆ่าในวัดเลย เพราะวัดเป็นสถานที่อยู่ของผู้ทรงศีลทรงธรรมอันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งมวลสัตว์บางชนิดคล้ายกับจะมีสัญชาตญาณพิเศษมาพึ่งหลบภัย เช่นฝูงนกทั้งหลายที่มาอาศัยจับเกาะพักอยู่ตามต้นยางในวัดหรือฝูงปลาที่มาอออยู่บริเวณหน้าวัดอาศัยกินเศษอาหารและกันคนมารังแกเพราะบริเวณวัดเป็นสถานที่ของศาสนาห้ามให้คนรังแกสัตว์ แล้วทำไมมีงานมีการที่วัดคนจึงมาฆ่าสัตว์ในวัดไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ยิ่งคิดแม่พริ้งก็ยิ่งรังเกียจคนเหล่านี้รวมทั้งเจ้าภาพด้วยเพราะถ้ากำนันรำเป็นคนดีจะต้องห้ามคนของตนไม่ให้มาฆ่าหมูในวัดเป็นอันขาดแม่พริ้งคิดต่อไปถึงเนื้อหมูที่เอามาฆ่าในวัดและนำไปทำอาหารถวายพระก่อน พระท่านจะฉันได้ลงคอสะดวกละหรือแต่สำหรับตัวแม่พริ้งเป็นอันรับรองได้ว่า กลางวันนี้ถ้าจะยอมอดต้องขัดศรัทธาเจ้าภาพสักครั้งถึงจะเชิญให้ร่วมรับประทานอาหารยังไงยังไงก็ต้องปฏิเสธ เพราะภาพของเนื้อหมูที่คนแบกเอาไปโรงครัวเมื่อกี้ยังติดตามแม่พริ้งอยู่ถนัด เมื่อว่างคนลงแม่พริ้งจึงเข้าไปกราบหลวงตาแสงขอยาหอมจากท่านดังที่เคยขออยู่เนืองๆ หลวงตาแสตักยาออกจากโหลซึ่งทำไว้ประจำห่อให้แม่พริ้งตามที่ต้องการ แม่พริ้งควักเงินออกจากกระเป๋าเสื้อถวายช่วยค่ายาท่านตามเคย แล้วคุยกับหลวงตาแสงอยู่อีกพักหนึ่งจึงลาท่านเพื่อไปสู่ศาลาการเปรียญซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของแม่เนยต่อไป พ้นเพลวันนั้นหลังจากเลี้ยงพระไปแล้วตอนบ่ายก่อนจะเผาศพแม่เนย เจ้าภาพนิมนต์พระมาเทศแจงสามรูปมีพระสงฆ์นั่งอันดับแจงอีกร้อยรูป แม่พริ้งนั่งรวมอยู่กับคนคุ้นเคยที่ศาลาผู้ร่วมฟังเทศต่อไป จนได้เวลาพระเทศสามรูปลงมาศาลานั่งบนอาสน์ก่อน มัคคนายกร้องตะโกนให้เชิญกำนันรำซึ่งเป็นเจ้าภาพขึ้นมาถวายผ้าไตรพระเทศเพราะต้องการให้ท่านครองผ้าไตรใหม่ก่อนขึ้นแสดงพระธรรมเทศนา ต้องเสียเวลาตอนนี้อยู่นานกำนันรำจึงขึ้นมาและถวายผ้าไตรได้สังเกตชัดว่ากำนันรำหน้าแดงพูดเสียงดังผิดปกติ แสดงว่าดื่มสุรามาก่อนพระสามรูปมีท่านสมภารที่วัดนี้รูปหนึ่งท่านสมภารวัดบนรูปหนึ่ง และท่านอุปัชฌาย์วัดล่างอีกรูปหนึ่ง รับผ้าไตรจากเจ้าภาพทำพินทุอธิษฐานเสร็จแล้วครองผ้าขึ้นธรรมาสน์ มัคคนายกอารัธนาศีลท่านอุปัชฌาย์วัดล่างให้ศีลยังไม่ทันจบ กำนันรำรีบลงจากศาลาเพราะมีคนมาตามลงไป พอท่านอุปัชฌาย์ศีลจบมัคคนายกอารัธนาธรรม ท่านสมภารวัดบนแก้คัมภีร์จากหอบอกสกราช ว่าพุทธศาสนาล่วงมาได้แล้วเท่านั้นปีเท่านี้เดือนและวัน และจะมีอยู่ในอนาคตอยู่อีกเป็นจำนวนปีเท่านั้นเดือนเท่านี้และวันเท่านั้น ก็จะบรรจบครบ ห้าพัน วรรษาจากนั้นท่านสมภารที่วัดเริ่มเทศนาสมมุติปรารภเรื่องการมีเทศสังคายนาวันนี้เพื่อให้เกิดบุญกุศลก่อนจะทำการฌาปนกิจศพของแม่เนยซึ่งมีกำนันรำเป็นเจ้าภาพ แล้วมอบหน้าที่ถวายท่านอุปัชฌาย์วัดล่างเป็นพระมหากัสสปะท่านสมภารวัดบนเป็นพระอุบาลี ส่วนท่านเองนั้นจะรับหน้าที่ของพระอานนท์พอดีพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูปซึ่งได้รับอารัธนาจากวัดต่างๆมานั่งอันดับแจง เดินขึ้นสู่ศาลาเป็นทิวแถว ทำให้การเทศต้องชะงักลงชั่วครู่จนกระทั่งพระสงฆ์ทั้งหมดนั่งบนอาสน์เรียบร้อยชาวบ้านช่วยกันถวายน้ำร้อนหมากพลูบุหรี่แล้วเสร็จจึงได้ดำเนินเทศนาต่อไป แม่พริ้งฟังพระเทศสังคายนาหรือที่เรียกว่าเทศแจงมาหลายครั้งหลายหนแล้วจนจำเรื่องราวการเทศแจงได้ดีว่าปรารภเรื่องเมื่อพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานได้เพียงไม่กี่วันมีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งบวชเมื่อแก่ชื่อว่าสุภัททะ ได้กล่าวจับจ้วงมิเอื้อเฟื้อต่อพระศาสนาทำนองดีใจว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วควรจะน่ายินดี เพราะจะไม่มีผู้ใดมาห้ามปรามว่ากล่าวในเรื่องทั้งปวงภิกษุสงฆ์อยากประพฤติอย่างไรก็สามารถทำได้ตามใจชอบ เมื่อพระมหากัสสปะได้สดับถ้อยคำนี้เข้าก็เกิดสลดใจหารือกับสงฆ์ทั้งหลายว่า เพียงพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานไม่นานวันอลัชชีภิกษุยังบังอาจจับจ้วงได้ปานฉะนี้ ถ้าขืนปล่อยนานต่อไปจะต้องมีผู้เป็นเสี้ยนหนามแก่พุทธศาสนาอย่างมากมาย จึงได้ชักชวนสงฆ์ทั้งหลายกระทำสังคายนาคือร้อยกรองธรรมวินัยอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจนเป็นหลักฐานมั่นคงสืบมา โดยให้พระอุบาลีเป็นกำลังทางด้านร้อยกรองพระวินัย สำหรับด้านพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกได้พระอานนท์เป็นองค์วิสัชนา การกระทำสังคายนาครั้งแรกทำหลังจากถวายเพลิงพระศพของพระพุทธองค์แล้ว โดยได้อาศัยพระเจ้าอชาตศัตรูแห่งมคธรัฐเป็นองค์อุปถัมภ์ ภิกษุสงฆ์ประชุมกระทำกันที่ถ้ำสัตบัญคูหา พระนครราชคฤห์เจ็ดเดือนจึงเรียบร้อยแล้วเสร็จ และท่านแสดงถึงอานิสงส์ของการอุปถัมภ์กระทำสังคายนาไว้ว่ามีผลยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะเป็นการชำระพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์เป็นเหตุกำจัดอลัชชีภิกษุให้พ้นจากศาสนาไป เรื่องทำนองนี้แม่พริ้งได้ยินพระท่านเทศกันหลายครั้งจนชินหู ขณะที่แม่พริ้งฟังพระเทศก็อดมองดูพระสงฆ์จำนวนร้อยรูป ที่กำนันรำนิมนต์มาจากวัดต่างๆเป็นอันดับแจงไม่ได้ พระร้อยรูปที่นั่งบนอาสน์สงฆ์นั้นมาจากต่างวัดกันตามที่เจ้าภาพอาราธนามา เมื่อมานั่งรวมกันอยู่บนอาสน์สงฆ์ก็มีลักษณะและท่าทางผิดแปลกกันเริ่มตั้งแต่การครองผ้าบางรูปก็ห่มจีวรมีสังฆาติพาดทับเรียบร้อยสวยงามแต่บางรูปก็ครองรุ่มร่ามไม่น่าดู สีผ้าจีวรก็ไม่เหมือนกันซีดบ้างเข้มบ้างบางรูปก็สังเกตว่าดูสังวรเคร่งครัดดี แต่บางรูปก็พูดคุยกันน่าระรื่น เพียงแต่การปรากฏตัวแก่ประชาชนจำนวนร้อยรูปเท่านั้นเองพระท่านยังมีลักษณะต่างๆกันแม่พริ้งจึงคิดว่าก็พระจำนวนหมื่นหมื่นแสนแสนทำไมจะไม่มีรูปที่ประหลาดชอบประพฤติตามอัธยาศัยเดิมของตนตน แต่เท่าที่ศาสนาดำรงมาได้อย่างดีถึงยุคนี้ก็เพราะพระผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมีหน้าที่บริหารคณะสงฆ์ท่านได้ช่วยรักษาศาสนาโดยการกำจัดอลัชชีภิกษุให้พ้นจากศาสนาไป เมื่อความประพฤติของสงฆ์มัวหมองมากขึ้นก็มีการทำสังคายนากันครั้งหนึ่ง เพื่อให้สงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบจะได้อยู่โดยผาสุกไม่ต้องรังเกียจเพราะผู้ครองกาสาวพัสบางรูปประพฤติเหลวไหลอันเป็นภัยแก่ศาสนา แม่พริ้งนั่งคิดจนกระทั่งได้ยินพระเทศให้อานัตสัญญาณเพื่อพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูปสวดแจงสืบไป พระสงฆ์ที่นั่งอันดับแจงทั้งหมดนั้นเจ้าภาพจัดพานพิเศษไว้เบื้องหน้าสี่พานเรียกว่าพานพระมหานาคหมายความว่าท่านทั้งสี่นี้เป็นหลักในการสวดแจงคือสวดพระวินัยพระสูตรพระปรมัตถ์อย่างย่อ ระหว่างที่พระสงฆ์สวดแจงพระเทศสามรูปก็ได้พักไปในตัว แม่พริ้งเปลี่ยนจากประนมมือฟังเทศเป็นตั้งใจฟังพระสวดแจงต่อไป เวลาบ่ายไปแล้วแขกที่เจ้าภาพเชิญมาร่วมเผาศพทยอยมาสู่วัดเป็นจำนวนมาก ตัวกำนันรำเจ้าภาพต้องเป็นกังวลอยู่กับการต้อนรับแขกเรือดูวุ่นวายไปหมดเพราะมีคนใหญ่คนโตจากที่ต่างๆมาร่วมเผาศพไม่น้อย พระเทศพระสวดอย่างไรตัวเจ้าภาพคือกำนันรำไม่ได้ใส่ใจด้วยเลยมอบให้เป็นธุระของมัคคนายกตลอด ตอนเทศจวนจบท่านสมภารท่านอ่านเทศนาตามเรื่องไปว่า ขอให้ทานบดีผู้เจ้าภาพตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลซึ่งบำเพ็ญนี้ให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วเพื่อสำเร็จสุขประโยชน์ในสัมปรายภพสมดังเจตนาอุทิศสืบไป เทศจบพระสงฆ์ก็มาติกาบังสุกุลและอนุโมทนาแม่พริ้งกรวดน้ำอยู่ในใจพร้อมกับนึกสงสารแม่เนยเมียกำนันรำซึ่งจะเผาในเวลาข้างหน้านี้อย่างมาก ใครจะเป็นคนกรวดน้ำอุทิศกุศลให้แม่เนยเพราะกำนันรำเองมิได้สนใจในพิธีกรรมศาสนาทั้งสิ้นมัวแต่เอาเป็นธุระเรื่องเลี้ยงดูผู้คน สนุกสนานกับมหรสพเรื่องห่วงแขกเรือยิ่งกว่าจะเอาใจใส่ต่อการทำบุญ ในเรื่องการกรวดน้ำอุทิศกุศลแก่ผู้ตายนั้นแม่พริ้งเคยได้ฟังผู้ใหญ่สอนว่าใครก็ตามที่จะส่งส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย เบื้องต้นตนเองจะต้องมีบุญเสียก่อนด้วยทานบริจาคก็ดีด้วยการรักษาศีลก็ดีด้วยการอบรมความดีอย่างอื่นๆก็ดีแล้วอุทิศทานศีลภาวนาอันเป็นบุญที่ตนได้ทำไปแล้วนั้นแก่ผู้ตาย แต่ที่สังเกตสังเกตดูคนทำบุญมักจะทำสักแต่ว่าทำส่งส่งไปไม่มีความเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องนี้เลย บางทีถึงเวลาถวายทานก็ไม่ได้ถวาย เวลารับศีลก็ยังตึงหน้าเมาอยู่พระเทศก็ไม่ได้ฟังรวมความว่าตัวเองไม่มีบุญอะไรเลยแล้วอย่างนี้จะเอาบุญอะไรอุทิศให้แก่คนที่ตายไปแล้ว การทำบุญโดยผู้ทำไม่มีความตั้งใจและไม่มีความรู้เช่นนี้ย่อมไร้ผลแก่ผู้ตาย และผู้ที่เป็นเจ้าภาพจะทำขึ้นนั้นเสมือนทำบุญเอาหน้าไป แม่เนยจะได้รับส่วนกุศลอะไรจากการทำบุญของกำนันรำครั้งนี้บ้างหนอแม่พริ้งคิดแต่ผู้เดียวโดยลำพัง กลับจากเผาศพแม่เนยวันนั้นแม่พริ้งอาบน้ำอาบท่าจนสบายตัวแล้วรับประทานอาหารตั้งใจว่าคืนนี้จะนอนแต่หัวค่ำเพราะนอนน้อยมาแต่คืนก่อน แล้วยังไปอยู่วัดมาเกือบทั้งวัน ก่อนนอนแม่พริ้งจุดธูปเทียนบูชาพระและสวดมนต์อันเป็นกิจวัตรประจำวันจนเสร็จ เข้านอนพยายามข่มตาจะให้หลับอย่างไรอย่างไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จ บ้านแม่พริ้งอยู่ชายแม่น้ำเรือแจวเรือพายบรรทุกผู้คนผ่านมาอีกเพื่อไปชมมหรสพที่วัดแม่พริ้งไม่เคยรู้สึกสนุกเรื่องการเที่ยวเตร่เหมือนอย่างชาวบ้านทั้งหลายเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เมื่อหลับไม่ลงจิตก็ส่ายคิดถึงเรื่องต่างๆมาตั้งเป็นปัญหาถามตัวเองว่า ทำไมการทำบุญทำทานจึงต้องมีมหรสพเข้ามาผสมด้วยจะทำบุญอย่างเดียวไม่ได้หรือคิดตอบเองว่าคนทั้งหลายไม่ว่าจะทำอะไรย่อมกลัวคนตำหนิเพราะคำติเตียนจากปากคนอื่นแรงไม่ใช่เล่น อย่างกำนันรำทำศพเมียคราวนี้หากจะกระทำแต่บุญอย่างเดียวไม่มีการละเล่นให้คนดูคนที่ชอบดูชอบสนุกก็จะถือเป็นเหตุค่อนแคะเอาได้ว่าเป็นคนขี้เหนียวคับแคบ ทำศพเมียทั้งทีจะมีอะไรให้ชาวบ้านดูบ้างก็ไม่ได้ แต่ถ้าจะเอาเฉพาะสนุกทางโลกอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องทำบุญสุนทานก็จะถูกคนเฒ่าคนแก่ค่อนขอดอีกว่า หมกมุ่นเอาใจใส่แต่ในทางโลกไม่รู้จักทำบุญทำทานให้สมหน้าสมตาจึงต้องนิมนต์พระมาเป็นอันดับแจงตั้งหนึ่งร้อยรูป เข้าทำนองว่าโลกก็ไม่ให้ช้ำธรรมก็ไม่ให้เสียแต่ที่มีมีไปแล้วนั้นจะมีช่องให้ใครคิดว่าอย่างไรอีกก็ยังคาดไม่ถูก แม่พริ้งคิดว่าคนทุกคนที่เป็นเจ้าภาพจัดงานที่วัดเหมือนอย่างเรื่องการเผาศพวันนี้ หากจะตัดความฟุ่มเฟือยลงเสียบ้างเช่นงดมีการละเล่นทุกอย่าง แล้วเอาเงินทองซึ่งจะต้องจ่ายในเรื่องเหล่านี้สำหรับเป็นค่าปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่อไปเช่นนี้วัดทุกวัดย่อมเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน เพราะปีหนึ่งปีหนึ่งคนต้องจ่ายเงินเป็นค่าสนุกสนานเมื่อจัดงานอันควรจะเศร้าโศกและอาลัยถึงผู้ตาย เมื่อรวมแล้วเป็นเงินปีละไม่ใช่น้อยทีเดียว ใครจะคิดอย่างแม่พริ้งหรือเปล่าแม่พริ้งไม่ทราบด้วย แต่สำหรับแม่พริ้งไม่มีความนิยมในเรื่องตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเยี่ยงนี้ด้วยเลย หวนกลับมาคิดถึงเรื่องพระเทศแจงอีกครั้งแม่พริ้งจำได้ว่าท่านสมภารเกเทศปฐมสมโพธิเมื่อมีงานวิสาขบูชา ตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่าศาสนาของพระองค์จะเจริญรุ่งเรืองก็ด้วยบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ต่างประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไม่มีใครทำลายศาสนาของพระองค์ได้นอกจากบริษัททั้งสี่นี้ละเลยประพฤตินอกรีดนอกรอยไม่ตรงตามธรรมวินัยที่ทรงบัญญัติสั่งสอนไว้ การรักษาศาสนาเป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นพุทธบริษัททุกคนแม้แต่แม่พริ้งซึ่งเป็นอุบาสิกาผู้หนึ่งก็มีหน้าที่รักษาศาสนาด้วย แต่แม่พริ้งรู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักอกตนเหลือเกินเพราะระดับศรัทธาในศาสนาของชาวบ้านมีไม่เท่ากัน บางคนนับถือศาสนาโดยติดเฉพาะวัดติดเฉพาะบุคคล เช่นพระที่ตนนับถือท่านจะอย่างไรอย่างไร หรือจะนำหมู่คณะปฏิบัติผิดพลาดไปอย่างไรก็ตามชาวบ้านก็พอใจ เพราะแรงศรัทธาที่ตัวมีอยู่มีเฉพาะวัดและบุคคล แม้จะรู้อยู่ว่าการที่ท่านพากันประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นนั้นไม่ถูก ก็เฉยเสียเข้าทำนองที่ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์พระบางรูปถ้าจะเปรียบเป็นรถก็เท่ากับรถไม่มีล้อ ถ้าจะว่าเป็นเรือก็เป็นเรือที่รั่วแสนจะรั่วแต่ชาวบ้านก็ยังทอดตัวเป็นล้อใส่ให้และเป็นเครื่องอุดรอยรั่วนั้น แล้วก็ลากก็พายกันไปตามเรื่องตามราวแม่พริ้งคิดเอาเองว่าอย่างนี้แหละที่แต่ก่อนมาจึงต้องมีการทำสังคายนากันเรื่อย และเท่าที่มีงานศพนิยมเทศแจงกัน คือเทศถึงเรื่องราวการทำสังคายนาร้อยกรองพระธรรมวินัยก็เพื่อเป็นการเตือนใจของพระให้มีการสังวรและเตือนสติชาวบ้าน ให้เลื่อมใสเฉพาะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ใครฟังแล้วจะได้คิดอย่างตนบ้างหนอแม่พริ้งคิดเพลินอยู่คนเดียวจนหลับไปในที่สุด